สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่เป็นไก่ของเรานะคะ ไก่ออกมาใหม่ ฟักเพิ่งฟักเลย แล้วต้องเอามาเข้าตู้อบ นี่คือตู้อบของไก่ เผอิญว่าไปซื้อไข่มาฟัก ฟักแค่ไม่กี่ฟองค่ะ แต่ว่ามันไม่มีเชื้อ เหลือแค่ฟองเดียว เลยคลอดออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เลย ไม่รู้ว่าจะรอดตายไหม ไปหลบละ ไปหลบไปซ่อน ก็เลยซื้อลูกเป็ดยางมาให้เป็นเพื่อน เพราะว่ามีแค่ตัวเดียว เหลือฟักรอดแค่ตัวเดียวเอง เพราะว่ามีเชื้อแค่ฟองเดียวนะคะ อันนี้เพิ่งคลอดใหม่ คลอดเมื่อคืน ตี 1 คลอดตอนตี 1เมื่อคืนนี้ สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีหน่อย สมาชิกใหม่ของครอบครัวเรานะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกับลูกไก่ ลูกเจี๊ยบน้อยๆตัวนี้ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ